นามสูตรว่าด้วยชื่อ 61 เทวดาทูลถามว่า อะไรเล่าครอบงำสิ่งทั้งปวง อะไรเล่าไม่มีสิ่งทั้งปวงยิ่งกว่า อะไรเล่าเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่สิ่งทั้งปวงตกอยู่ในอำนาจ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชื่อครอบงำสิ่งทั้งปวง ชื่อไม่มีสิ่งทั้งปวงยิ่งกว่า ชื่อเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่สิ่งทั้งปวงตกอยู่ในอำนาจ นามสูตรที่1จบ 2. จิตตสูตรว่าด้วยจิต 62 เทวดาทูลถามว่า โลกถูกอะไรนำไป ถูกอะไรผลักไสไป อะไรเล่าเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่โลกทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกถูกจิตนำไป ถูกจิตผลักไสไป จิตเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่โลกทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจ จิตตสูตรที่2จบ ตัณหาสูตรว่าด้วยตัณหา 63 เทวดาทูลถามว่า โลกถูกอะไรนำไป ถูกอะไรผลักไสไป อะไรเล่าเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่โลกทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกถูกตัณหานำไป ถูกตัณหาผลักไสไป ตัณหาเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่โลกทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจ ตัณหาสูตรที่3จบ สัญโยชนสูตร ว่าด้วยเครื่องประกอบไว้ 64 เทวดาทูลถามว่า โลกมีอะไรเล่าเป็นเครื่องประกอบไว้ อะไรเล่าเป็นเหตุเที่ยวไปของโลกนั้น เพราะอะไรได้เล่า พระองค์จึงตรัสว่านิพพาน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกมีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องประกอบไว้ วิตกเป็นเหตุเที่ยวไปของโลกนั้น เพราะละตัณหาได้เราจึงกล่าวว่านิพพาน สัญโยชนสูตรที่4จบ พันธนสูตรว่าด้วยเครื่องผูก 65 เทวดาทูลถามว่า โลกมีอะไรเล่าเป็นเครื่องผูกไว้ อะไรเล่าเป็นเหตุเที่ยวไปของโลกนั้น เพราะอะไรได้เล่า จึงตัดเครื่องผูกได้หมด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกมีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ วิตกเป็นเหตุเที่ยวไปของโลกนั้น เพราะละตัณหาได้จึงตัดเครื่องผูกได้หมด พันธนสูตรที่5จบ อัมพาหตสูตรว่าด้วยสิ่งที่ถูกจำกัด 66 เทวดาทูลถามว่า โลกถูกอะไรเล่าจำกัด ถูกอะไรเล่าล้อมไว้ ถูกลูกศรคืออะไรเล่าเสียบไว้ ถูกอะไรเล่าเผาให้ร้อนตลอดกาลทุกเมื่อ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกถูกมัจจุกำจัด ถูกชลาล้อมไว้ ถูกลูกศรคือตัณหาเสียบไว้ ถูกความอยากเผาให้ร้อนตลอดกาลทุกเมื่อ อัพภาหตสูตรที่6จบ อุทธิตสูตร ว่าด้วยสิ่งที่ถูกดัก 67 เทวดาทูลถามว่า โลกถูกอะไรเล่าดักไว้ ถูกอะไรเล่าล้อมไว้ ถูกอะไรเล่าปิดไว้ ตั้งอยู่ในอะไรเล่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกถูกตัณหาดักไว้ ถูกชราล้อมไว้ ถูกมัจจุปิดไว้ ตั้งอยู่ในความทุกข์ อุตทิตสูตรที่7จบ ปิหิตสูตรว่าด้วยสิ่งที่ถูกปิดไว้ 68 เทวดาทูลถามว่า โลกถูกอะไรเล่าปิดไว้ ตั้งอยู่ในอะไรเล่า ถูกอะไรเล่าดักไว้ ถูกอะไรเล่าล้อมไว้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกถูกมัจจุปิดไว้ ตั้งอยู่ในความทุกข์ ถูกตัณหาดักไว้ ถูกชราล้อมไว้ ปิหิตสูตรที่8จบ อิจฉาสูตร ว่าด้วยความอยาก 69 เทวดาทูลถามว่า โลกถูกอะไรเล่าผูกไว้ เพราะกำจัดอะไรออกไปจึงพ้นได้ เพราะอะไรได้เล่าจึงตัดเครื่องผูกได้ทั้งหมด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โลกถูกความอยากผูกไว้ เพราะกำจัดความอยากออกได้จึงพ้นได้ เพราะละความอยากจึงตัดเครื่องผูกได้ทั้งหมด อิจฉาสูตรที่9จบ โลกสูตรว่าด้วยโลก 70 เทวดาทูลถามว่า เมื่ออะไรเกิดโลกจึงเกิด โลกทำความเชยชิดในอะไร โลกยึดถืออะไร โลกเดือดร้อนเพราะอะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เมื่ออายตนะหกเกิด โลกจึงเกิด โลกทำความเชยชิดในอายตนะหก โลกยึดถืออายตนะหกนั่นแล โลกเดือดร้อนเพราะอายตนะหก โลกสูตรที่10จบ